พี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมครับ ดำเนินครับ นี่ครับ ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยทำกันนะครับ มาครับ นี่ มาแล้วครับ จะเอารถแมคโครกลับทั้งสองคันเลยนะครับ คันหนึ่งอยู่ข้างบนครับ เอาเจ้าน้องเล็กครับ ไอ้ไม่ใช่ พี่รวยครับ อยู่ข้างบนนะครับ นี่น้องเฮงครับ อยู่ข้างล่างครับ ทำสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะครับ โลกไม่จำครับ เอาให้โลกมันจำครับ ทำยังไงให้ไปได้ครับ นะครับ คันนี้จะขึ้นพ่วงข้างล่างนะครับ กำลังฟูโซ่ครับ อันนี้ 5 ตันครับ อันนั้นก็ 5 ตันครับ รวม 10 ตันครับ วันนี้บรรทุก นี่ต้องได้พับแขนนะครับ ปกติพวกผมจะไม่พับแขนกันนะครับ รอดูนะครับ นี่ครับ น้องเฮงมาแล้ว น้องเฮงมาแล้วครับ ครับ แบบนี้แหละครับ ง่ายดีครับ ขี้เกียจย้ายรถมารับมาส่งหลายรอบครับ เพราะคันนั้นผมเอาไปซ่อมนะครับ คันที่ย้ายไอ้เจ้าเพลงครับ เอาไปซ่อมครับ เลยใช้วิธีแบบนี้ครับ นะครับ นางครับ โอ้ ไม่โดนครับ ปลอดภัยครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว